เมากันเองก่อน
ข้างหน้าเสียงเจ้าๆเลย
คุยกันสองคนเออหัวเราะ
ตอนนี้คนก็น่าจะเริ่มเข้าเพราะว่าตอนนี้ก็เกือบจะ5
เริ่มนะ
โมง
ใช่ครับ มันกำลังทำกิจกรรมใช่
ก็วันนี้ฟ้าไม่มืดนะ
5:20
<laughs> น่าจะไม่นั้นหรอก
เปิดอยู่
หนูคิดว่านะ
โล่งโปร่งรอด
<laughs> อย่า
เราจะต้องรอด
ห้ามมาห้ามมา วันนี้เขาจัดเก้าอี้เยอะมากเลย
ใช่ใช่
น่าจะเยอะน่าจะเยอะกว่าวันแรก
แล้วก็ สถานที่ไม่แฉะ
ใช่
ไม่แฉะเหมือนครั้งแรกเหมือนวันแรก
สื่อสื่อ
ไปลอยกระทงกันที่ไหนเบล
อย่ามา
พี่เบลลอยกระทงที่ไหน
มื่อนี้กะว่าไปลอย
ยังไม่ได้ไปลอยเลยค่ะ
กะว่าจะได้ลอยไหมเนี่ยเราเนี่ย
เออ
<laughs> ทำงานอย่างเดียว
พี่ก็ไม่ ได้ลอยกระทงมา 3 ปีแล้ว 4 ปีแล้ว
วันนี้วิ่งสองงานค่ะ
น้องเบลเคยประกวดนางนพมาศไหม
ไม่ค่ะ
ไม่เคยเลยเหรอ
ไม่ค่ะ
เออ
ส่วนใหญ่เนี่ยจะไปกดร้องเพลง
เออ
<laughs>
งานลอยกระทงตอนสมัยเด็กๆใช่ไหม
ใช่
อ่ะมาดู
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมตีครับ
สวัสดีค่ะเบลนิภาดาค่ะ
ครับผมวันนี้เราอยู่กันที่ตลาดนัดจตุจักรจังหวัดสระบุรีใช่ครับผมอยากจะพาพี่น้องมาดูบรรยากาศนะครับว่าตอนนี้ฟ้าโปร่งโล่งสบาย
จตุจักรจังหวัดสระบุรีค่ะ ใช่
นะครับผมแล้วก็กิจกรรมของเราด้านหน้าน่ะเริ่มแล้วตอนนี้เสียงเจ้าๆแล้วฮะ
เริ่มขึ้นแล้วนะคะทุกคนตอนนี้คนก็เริ่มทยอยมาแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมพี่น้องครับใครที่ไปลอยกระทงนะฮะรีบๆลอยแล้วก็รีบๆมาหาเรานะฮะหรือว่านะครับสระบุรีแถวๆนี้ก็
ใช่
มีกิจกรรมลอยกระทงเต็มไปหมดเลยยัง
ใครที่อยู่ใกล้แถวนี้นะคะตลาดจตุจักรใช่ไหมคะสระบุรีมาร่วมสนุกกันได้นะคะเป็นฟรีคอนเสิร์ตเลยนะคะมีพี่ๆศิลปินมากมายเลย
ใช่ครับผม ใช่ ใช่ครับผมแล้วก็สำหรับใครที่ยังอยู่กรุงเทพอยู่ตอนนี้ขับรถมาตอนนี้ยังทันนะฮะยังทันครับผมทันแน่นอน
ทันค่ะ
เสิร์ตอะไรชื่อคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตของเรานะฮะก็คือ
จะเริ่มประมาณ6 โมงใช่ไหมคะ
ครับผมคอนเสิร์ต
ตอนนี้แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มแล้วนะคะทุกคนมากันได้เลยนะคะ
ใช่ครับ25 ปีแกรมมี่โกลด์นะครับผมวันนี้ แกรมมี่โกลด์เราจัด คอนเสิร์ตเพื่อเป็นฟรีคอนเสิร์ตครั้งนี้เป็นครั้งที่
ใช่
4 แล้วนะครับเรามาจัดกันที่สระบุรีอยากให้พี่น้องชาวสระบุรีนะฮะแล้วก็พี่น้องที่ ตั้งใจจริงๆอยู่ต่างจังหวัดก็ได้นะฮะเห็นไลฟ์นี้นะฮะ มาหาพวกเรากันเยอะๆใช่ครับ
มาร่วมสนุกกันได้เลยนะคะมาให้กำลังใจพี่ๆศิลปินหลายท่านมากๆเลยนะคะมีใครบ้างคะ
ใช่ครับ ใช่ วันนี้อาทิเช่นนะฮะก็จะมีตรีมีน้องเบล แล้วก็จะมีพี่ลำเพลิน
มีพี่มนต์แคนด้วย
พี่มนแคนด้วยวันนี้มีพี่มนแคนนะฮะ พี่เปาเปาวลี
พี่ปาวลีด้วยนะคะ
พี่ไม้พี่รมพรครับ
แสนนะ
พี่แสนนากาโอ้โหสายร็อก
ลำยองหนองหินห่าว
พี่ลำยองใช่
พี่นกลำยองก็มา
น้องเล้งศรันยกันฮะ
มีแต่สายประกวด
มีคนถามว่าฝนตกไหม
ฝนตกไหมไม่ตกฮะตอนนี้หยุดแล้วฟ้าเปิดแล้วครับฟ้าเปิดแน่นอนนะครับอยากให้ทุกคนมาที่สำคัญครับพี่น้องใครที่มานะฮะอย่าลืมพกบัตรประชาชนมาด้วยนะครับผมพกมาทำไมนะฮะพกมาลงทะเบียนหน้างานครับลงทะเบียนทำไมใช่ไหมรู้ไหมฮะลงทะเบียนเพื่อลุ้นรับ
ตอนนี้ปลอดโปร่งค่ะ
ทองคำครับผม
<laughs> วันนี้มีรางวัลแจกเยอะแยะมากน่าตื่นเต้นมากค่ะทุกคน
ใช่เรามีแจกทองคำฮะ
อ่ะพี่เบลถามพี่ดีถามเบลหน่อยลอยกระทงที่
อยากจะ วันนี้น้องเบลไปลอยกระทงตั้งใจว่าจะไปลอยกระทงที่ไหน
ยังไม่รู้เลยค่ะ เพราะว่า วิ่งสองงานวันนี้วิ่งสองงาน
แต่ว่า งานสุดท้ายที่ไหนก็คือเดี๋ยวลอยที่งานนะ
ลงเล่าแสงจันทร์ลอยที่ลงเล่าแสงจันทร์เลยนะ
อ๋อไม่ ลอยที่ลงแล้วนะ อ๋อวันนี้น้องวันนี้
ขออะไรอธิษฐาน
ถ้าน้องเบลลอยกระทงปีนี้น้องเบลอยากอธิษฐานขออะไรจากพระแม่คงคา
ก็น่าจะขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตค่ะ ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บใดๆทั้งสิ้นก็แล้วกันค่ะ
เนาะ ลอยเช่นเดียวกันครับผมก็อยากจะลอย สิ่งไม่ดีนะครับฝากกับพระแม่คงคานะครับผม ก็ อะไรที่มันเกิดขึ้น ในปีนี้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นผลกระทบกับเศรษฐกิจหรือว่า วิถีการใช้ชีวิตของพวกเราชาวศิลปินและก็ทุกๆคนในคนไทยเลยนะฮะอยากลอยไปกับพระแม่คงคาครับลอยโควิดไปด้วยฮะ
ใช่ค่ะ อ่า
นะครับผมลอยโควิดไปด้วยนะครับแล้วก็อยากจะขอให้ ปีหน้านะครับมีแต่สิ่งดีๆให้ประเทศเรามีแต่เจอแต่สิ่งดีๆเจอแต่สิ่งที่สวยงามแล้วก็ เศรษฐกิจดีๆนะครับผม
พี่เบลมีโชว์อะไรบ้างวันนี้มีเพลงอะไร
วันนี้น้องเบลร้องเพลงอะไรบ้าง
วันนี้มีร้องเพลงตัวเองค่ะ เพลงเคอรี่แล้วก็เป็นเพลง 25 ปีแกรมมี่โกลด์ค่ะจุดๆๆก็ยังคิดถึงค่
อ๋อ เนี่ย จุดก็
อ่า
ะ
ยังคิดถึง
พี่ตีล่ะ
สำหรับตีก็ร้องเพลงของตีเองมันแปลว่ารักนะครับผมแล้วก็โพสต์เขาเจ้าเม้นแล้วก็เพลง25ปีแกรมมี่โกลด์ครับนั่นก็คือ ความจำเรื่องเจ้าครับผม
วันนี้นอกจากเป็นลอยกระทงแล้วยังเป็นวันฮาโลวีนด้วยน้องเบลกลัวผีไหมปกติ
ปกติก็กลัวอยู่ค่ะ กลัวผีอยู่ค่ะ
เคยเจอไหม
ก็ไม่เคยค่ะ เคยแต่ฝันเฉยๆ
เออพี่ตีล่ะพี่ตีกลัวผีไหม
ฝันเห็นผี ก็โอ้โหพี่ก็กลัวแบบมันก็กลัวเป็นธรรมดาแหละเนาะ
ธรรมชาติของมนุษย์เนาะ
ธรรมชาติของมนุษย์ก็ต้องกลัวบ้างนะครับแต่ถ้าเกิดว่า อยู่กันหลายๆคนก็ไม่เท่าไหร่แต่ถ้าอยู่คนเดียวก็มีเสียวสันหลังอยู่
อ่าค่ะ
ย้ำอีกทีเราอยู่ที่ไหนตอนนี้
ตอนนี้เราอยู่กันที่
ตลาด
ตลาดจตุจักร
จตุจักรจังหวัดสระบุรีค่ะทุกคน
ใช่แล้วครับผมมานะฮะพี่น้องผมอยากจะบอกเลยว่าฟ้าเปิดฟ้าโปร่งนะครับไม่เฉอะไม่แฉะ
วันนี้แจ่มใสมากๆนะคะ
นะครับ
เป็นฟรีคอนเสิร์ต
เป็นฟรีคอนเสิร์ตด้วยนะครับอยากให้ทุกคนมาสนุกสนานกันกับพวกเรา
อีกสักพักเราจะไป
นะครับ เดี๋ยวอีกสักพักนะฮะเดี๋ยวเราจะไปด้านหน้า
เราจะไปดูกันนะคะว่าเขาทำอะไรกันอยู่
ตรงที่บูธสมหวังนะฮะเราจะไปดูกันว่าตรงนั้นเขากำลังทำกิจกรรมอะไรกันอยู่เสียงเจ้าเจ้าเลย อยากรู้นะฮะต้องมาดูนะครับผมต้องมาดูเพราะว่าเขามีของรางวัลแจกด้วยยังไงก็อยากมาหาพวกเรากันเยอะๆใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
พี่เบลชอบพี่มนต์แคนวันนี้ได้เจอพี่มนต์แคนรู้สึกไงบ้าง
โอ้โห ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกเลยค่ะ ที่หนูได้มีโอกาสเจอกับพี่มนต์แคนแก่นคูนตื่น
อ๋ออีลีบเหรอโอ
แมนตื่น้เต้นมากๆเลยนะคะ ทุกคนเป็นครั้งแรกเลยที่ได้มีโอกาส มาขึ้นเวทีเดียวกันกับพี่มนต์แคนแก่นคูนนะคะ
ต้องเรียกว่าเป็นศิลปินในดวงใจ
ชอบเพลงอะไรของพี่มนต์แคน
ชอบเพลงอะไรของพี่
ชอบทุกเพลงเลยค่ะ ทุกอัลบั้มเลยฟังมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะคะ ก็รู้สึกดีใจด้วยค่ะ เดี๋ยววันนี้จะไปขอถ่ายรูปด้วยค่ะ <laughs> กับพี่มนต์แคน
พี่ล่ะ
ครับผม
เจอพี่มนต์แคนบ่อยไหม
ก็ผมเจอพี่มนต์แคนก็ ที่ห้องอัดครูก็หลายครั้งอยู่ครับแต่ว่าเคยขึ้นเวทีคอนเสิร์ตกับพี่ชายเนี่ยแค่ครั้งเดียว ที่โคราชนะครับครั้งนั้นเป็นความรู้สึกที่ผมรู้สึกว่า มันได้รับความอบอุ่นมากๆจริงๆศิลปินในบ้านเราอะครับเรารักกันแบบพี่แบบน้องมัน <coughs> มีความอบอุ่นในครอบครัวของเราอยู่แล้วนะครับน่ารักทุกคนศิลปินในบ้านของแกรมมี่โกลด์เป็นพี่ที่น่ารักทุกคนเลยจริงๆพี่มนแคนพี่ต่ายพี่ไผ่พี่ไม้ทุกคนน่ารักมากๆนะครับวันนี้ก็จะได้ร่วม
ค่ะ
ฟังได้ฟังเพลงเพราะๆจากพี่มนแคนนะฮะ
ตื่นเต้นมากๆค่ะทุกคน
ใครเป็น FC พี่มนแคน
ย้ำหน่อยใครมาบ้างอีกทีหนึ่งวันนี้
ใครเป็น FC พี่มนแคนอย่าลืมรีบต้องรีบมานะฮะวันนี้เราย้ำกันอีกทีว่าวันนี้ศิลปินมีใครบ้าง
วันนี้มีพี่ไมค์ ภิรมย์พรนะคะมีพี่มนต์แคนแก่นคูนแล้วก็พี่ตรีชัยณรงค์ค่ะแล้วก็น้องเบลล์นิภาดานะคะพี่ลำเพลินพี่เล้งนะคะพี่ลำยองหนองหินห่าวนะคะแล้วก็พี่เปาวลีค่ะแล้วก็พี่แสนนากานะคะ
ใช่ครับ ใช่ ครับผมจากไหนมาจวดน้ำกันได้พี่น้องเด้อ มวนแน่นอนพี่น้อง
อย่าลืมมากันเยอะๆนะคะ
นะครับ
ค่ะเดี๋ยวตอนนี้เราจะเตรียมตัวไป
โอเคเดี๋ยวตอนนี้เราสองคนจะเตรียมตัวไปที่บูธสมหวังนะครับผม
อ่า โอเคค่ะ
ตามมานะ
เดี๋ยวตามมานะครับตามหาพวกเรานะฮะ